โดยประโยชน์ของวิตามินรวมนะคะ ก็จะมีส่วนที่จะเข้าไปช่วยชดเชยของการขาด vitamin ของร่างกายของเราในแต่ละช่วงวัย ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กวัยทำงาน หรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุค่ะ แถมยังเป็นตัวช่วยในการฟื้นฟูดูแลร่างกายจากโรคภัยต่างๆ ช่วยเพิ่มความต้านทานโรคให้กับร่างกายของเรา อีกทั้งยังช่วยชะลอความเสื่อมให้กับอวัยวะต่างๆ และที่สำคัญค่ะ ยังมีส่วนที่จะเข้าไปช่วยเสริมสมรรถภาพในการทำงานของร่างกายและสมองของเราอีกด้วยนะคะ เรายังได้พบงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์จากสถาบัน Linus Pauling Institute ของ Oregon State University ค่ะ งานวิจัยนี้เนี่ยได้ตีพิมพ์ในวารสาร Nutrients เลยนะคะ โดยในการศึกษานี้นะคะเป็นการศึกษาอาหารเสริมวิตามินและแร่ธาตุที่เข้าไปช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของผู้สูงอายุ โดยในการศึกษานะคะได้ทำการแบ่งกลุ่มอาสาสมัครที่มีสุขภาพดีจำนวน 42 คนค่ะ ที่มีอายุอยู่ในช่วงระหว่าง 55-75 ปี กลุ่มหนึ่งนะคะจะได้รับอาหารเสริมวิตามินและแร่ธาตุรวม ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะได้รับยาหลอกค่ะ และในระหว่างที่ทำการศึกษานะคะ เราก็จะมีการตรวจเลือดของอาสาสมัครเพื่อหาค่าของสังกะสี vitamin ซี vitamin ดี ในกระแสเลือดเป็นระยะเวลา 12 สัปดาห์ พบว่าในกลุ่มอาสาสมัครที่ได้รับอาหารเสริมนะคะ มีอาการเจ็บป่วยที่มีความรุนแรงน้อยกว่า และมีระยะเวลาการป่วยที่สั้นกว่าในกลุ่มคนที่ได้รับยาหลอกค่ะสำหรับท่านไหนที่อยากจะรับชมวิดีโอตัวเต็มนะคะ สามารถกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ